ก็เข้าอยู่เนี่ย
บ่
เข้าเรื่อยๆ เพราะว่ามันทุกงวดแหละตั้งแต่พุ่นตั้ง71มาพุ่น
อืม
71 94
ผู้หลายงวดเลยจะฮอดสวัสดิ์ใจ771เนาะ
อันไหนก็พ่อ
71 94มา 35
เลข เลขพ่อเขาตลอดเลยบ่ค่ะ
เข้าตลอดพลาดได้แค่2งวดเท่านั้น
ครับ
งวดนี้14ล้านนะ
อืม
ผ่าน
ชุดนี้ป่ะพ่อ
จุดนี้แหละ
ปลดหนี้ได้14 ล้าน
แม่น
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เรามาหาพ่อไม่อยากดังหรือว่าพ่อนิรนามนะครับได้ยินข่าวมาว่าเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ย5 งวดนะครับ FC ครับ เอา5 งวดจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันนะครับผมก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมรับฟังจะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมสถิติย้อนหลังนะครับผมเข้ามาแล้ว5 งวดนะครับทางแอดมินก็มีโอกาสได้ทำเป็นครั้งแรกนะฮะก็จะได้เห็นพร้อมกับ FC นะครับว่าสถิติพ่อเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของพ่อนะครับผม
มันหมาน
เราจะเข้าไปนะครับผมเรามาสะดุดตรงที่
แชร์กำลังใจแต่ทาง
ต้นไม้นะครับผม
พี่น้อง
เรามาเจอต้นไม้นะครับผมครับเรามาเจอต้นไม้นะครับคือ
ก็กันใหม่
เลขงวดไหนออก หรือว่าพ่อทำไว้เนี่ยพ่อจะมาเขียนไว้ที่ต้นไม้เป็นประจำนะครับ คนแถวนี้ก็คือจะมาขอ เลขพ่ออย่างเงี้ยต้องมาดูในต้นไม้นะครับผมพ่อจะเขียนไว้เลยพ่อจะไม่บอกนะฮะแค่จะเขียนไว้ก็ให้ไปซื้อนะครับก็ถูกกันทั้งหมู่บ้านนะครับเนาะ ครับโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปรับชมรับฟังสูตรของคุณพ่อนะครับผมว่าเป็นแบบไหนเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันครับ
53
53
เข้ามากี่งวดแล้วครับพ่อ
เพราะว่ามันทุกงวดแหละตั้งแต่พุ่นตั้ง71มาพุ่น
อืม
71 94
ผู้หลายงวดเลยจะฮอดสวัสดิ์ใจ771เนาะ
อันไหนก็พ่อ
71 94มา 35
เลข เลขพ่อเขาตลอดเลยบ่ค่ะ
เข้าตลอดเนี่ย แต่ว่าบ่
ซื้อบ่ราคาเลขเจ้าของ
ครับ
เอาบ่ได้ เอาได้แต่35
เอาคือ
53น่ะ
อืม
ได้แต่53
เอาบ่ได้จิ
ซื้อบ่ถูกล่ะบ่มันเอาบ่ได้แต่ว่าเฮาบ่
เลขแม่นเลยล่ะเลขกันเข้าเลย
แม่น เข้าตลอด
เลขมันถือแต่พ่อเราบ่ซื้อจังซี่นะเราซื้อตัวใหม่จังซี่นะ
คือ
พี่เนี่ย
เจ้างันผู้ใดบ้านสิว่าตัวเก่าเนาะ
อืม
แต่ว่าเฮาเฮ็ดได้ก็ ตรงเป้งๆล่ะ
เออ
อืมเป็นคำนวณเอาบ่พ่อ
คำนวณเอา
งวดที่แล้วคำนวณได้ตัวใดแน่พ่อได้บ่
นี่ก็ ในล็อกนั่นเด้3
โอ้นี่บ่
อืม
เดี๋ยวเนาะ
เอา
แม่น
อืม
เขามาตลอดแต่ทั้งเทือพ่อก็ ซื้อบ่เอาบ่เอาเว้าง่ายเฮ็ดได้บ่ซื้อ
ครับ
อันนี้เป็นสูตร งวดที่แล้วนี่32นี่
32
อุ้ยพ่อ
38
สามตัวมันตัวนี้
94
เออ
323เนี่ย
กับ94กับเขามันบ่
มีกระสอบนี่ทั้งบนกับทั้งบนทั้งล่างเลยว่ะนี่ก็ 583มันบ่เลยนี่มา323
อื ม
คืออันนี้คือสถิติเก่าพ่อเอามาให้ดูนะครับเนาะ
อืม
เข้ามากี่งวดนะพ่อเมื่อกี้
จักงอนตั้งแต่71มาพุ่น71 49 53
ห้างวดอะไร
53ก็มา83
83 กับว่า83อีกว่า
83 5งวด โอ
ห้างวดอะไร
้
83แล้วก็มา32อีกนี่เด้
นี่
สามตัวคนนี้นะ323นี่เพิ่นเฮ็ดมา
เอาไงวะ
ที่หา
ถามเป็นไรมันทางนี้เนาะมันสามตัวหมดเลยของเพิ่นเขาทั้งสามตัว
ว่าอันนี้บ่เขาอันนี้คือนี่บ่เอานี่
83 กับเขา
ไม่เอาไม่เอา
วันนี้มาเขาต้องพี่นี่พี่บอก
เนี่ย
เอา
พี่น้อง
ที่วงกลมไปนี่ที่อยู่ในกรอบ
ในสี่เหลี่ยมไว้เนี่ยนะพ่อเนาะ
ในกรอบแม่นในกรอบนี่
โอ้อันนี้คือสถิติเก่านะครับ
2332
อันนี้
8338
เป็นแหล่งใหม่นะครับ ให้ FC ได้พิจารณาดูเลขสูตรของพ่อนะครับผม
เป็นเฮ็ดไป472 แล้วก็
ค่ะ
แต่ว่าบ่แม่นงวดที่มาเด้นี่อันนี้งวด
583
ครับครับ
ที่มันออกไปแล้วเด้นี่
เดี๋ยว
ที่มันออกไปแล้วเอางวดสิมานี่แต่พอคำนวณไปค่ะ
พอแล้วให้ลองเฮ็ดเบิ่ง
พ่อคำนวณให้หน่อยครับผม
ให้เราลองเฮ็ดให้เบิ่ง
ก็เฮ็ดคือเก่านี่แหล้ว
เอาเห็นกันสดๆเลยครับผม
เฮ็ดคือเก่านี่แหล้ว
พ่อ พ่อละเฮ็ด
เฮาก็เฮ็ด
เอา
ให้
คือเก่านี่แหละมัน3บ่
ถือไป
ออกว่าปากกา
3 3บ่
จานแหลมมีปากกาอีกบ่เอา
2 สี่บ่
เดี๋ยวพ่อเอาปากกาใหม่พ่อ
บัดนี้เฮาก็ใส่ ออกอยู่ดอก
กาแดงนี่แหละครับ
เอาตัวแดงป่ะ
มัน
เอาแดงจึ้ง
ออกอยู่
จังสัตว์
ครึ่ง
เอาตัวแดงมันสัตว์
เอาแดงจึ้งครึ่งรถพ่อ
มันจืดแล้วพ่อนั่น
เอานั่นก็ได้เอา
เออ
3 3บ่2บ่
อืม
อันนี้ก็จะเป็น4บ่เนี่ย4อันนี้ก็จะเป็น4
ครับ
อันนี้ก็จะเป็น3อันนี้ก็จะเป็น2 2อันนี้ก็จะเป็น1เนี่ยเลขอยู่นะ
รักมันบอกพอได้เลยนี่
เนี่ยเลขอยู่นะ เลขอยู่นะ
อื
แค่นี้
ม
เรียกนี่
เลขอยู่ในสี่เหลี่ยมนี่เหรอครับพ่อ
แมน
แม่น
แต่ไออันนี้เอาไหมครับเนี่ย
นี่บ่เอา
นี่พ่อเอา
อันนี้บ่เอา
อืม กาออกอืม
แต่รอบนั้นถ้าเอาก็สามตัวเลยนะ <laughs> รอบมันผ่านมานะครับเนาะ
นี่แหละ
มี42
เอาดิซื้อบางทีก็ได้ลงบางทีก็ได้ลงบางทีก็ได้แต่ว่าหลักนี่คือเป็นหลักสิบนะ
โอ้
นี่คือหลักสิบ
หลักสิบอืม
เนี่ยหลักสิบ
มีสี่กับสอง
ถ้าเกิดจับคู่แล้วพ่อ ถ้าเกิดจับคู่แล้วครับ
จับคู่เขาก็จับแปลงที่ก็ได้นี่
โอ้จับออกให้แน่พ่อจับ
จับมากสิ
พ่อ
จับเขียน
พ่อปากกา
จับ
ไว้ทั้ง
แดงอ่ะ
มากจ้ะ
ข้าง
พ่อเอาปากกาแดงจับ
จับมากสิก็ได้
พ่อจับให้หน่อยครับผม
จับบ่เป็น
เอาปากกาตัวนี้ก่อนเออ
ไม่รู้จะจับแบบไหนฮะ
พ่อจับคู่ออกไว้ทั้งข้างก็ได้ค่ะ
ข้างล่างก็ได้ครับพ่อ
ข้างล่างก็ได้
คันเขาจับสามตัวมันบ่
ค่ะ
ก็จับ3 4 2เสีย
ครับ
อืม
1 2 4ไปเสีย
1 2 4
แม่นเขาก็จับได้เสีย
เอาจับลงอีกเนี่ยพ่อ
1
1
ปูบ่เข้าใจก็จับบ่เป็นเด้เนาะ
ครับ
บอก
2 4เสีย
อืม
อืม
บาดนี้เขาก็ไล่4 2 2 4 2 3 4 1ไปจั่งซี้แล้วเนี่ย
โอ้สองตัวจับให้แน่พ่อมัน
อืม
พ่อ
มีตัวไหนแน่
พ่อจับเลยก็ได้ครับพ่อ
คือนี่คือหลักสิบบ่
จับพร้อมซื้อรถ ค่ะ
ครับ
หลักสิบเขายืน4สมมุติว่าเขายืน4เขาก็4 2เนี่ยจั่งซี้
อืม
4 4จั่งซี้
อืม
4 1จั่งซี้
อืม
ครับ
เนี่ยเท่าเนี่ย
อืม
บาดนี้กันตัวเขาตั้งก็4
อืม
3 เอา
โอ้ 43เนาะ
เพราะว่าวันนั้นนั่นเอา4 3นั่นตัวหนึ่งน่ะ
แม่น
ว่าซุ่มนั้นมันเบิดแล้วนะ4 1ก็เอาแล้ว4 2ก็เอาแล้ว4 3น่ะ
สองสองมาได้ไหมครับพ่อ
ก็ได้2 2ก็ได้เอา2 2 ลงไป
ครับมันยังไม่มีนะ
เอา
น้ำก็ได้
อ่า
มันครบเลยเอา
เอา
ครับมันยังไม่มีเนาะ
มันซื้อง่ายเด้อเลขเบิ่นเนาะ
อืม
บางหันก็เริ่มออกเบิ่นมาทางหน้าแล้ว
นี่แหละมีเท่านี้แหละ
มันสิเบิ่นอีกบ่พ่องวดนี้
คือหลักนี่เป็นหลักสิบนี่หลักสิบเลยยืนสิบเลยเล่นตัวนี้
ครับ อ่า
อืม
สี่กับสองนี่คือหลักสิบ
แม่นถ้าลงมาตัวอื่นก็เป็นเลขล่างรถ
อ
อืมือันนี้เป็นบนหรือล่างวะ
ม
บนอันนี้คือบนตลอดเลยนี่บน
อืม
บนอย่างเดียวนะครับโอ้
อันนี้คือสูตรบนเลย
อ
นี่เลขืสามตัวก็มีเท่านี้แหละ
ม ครับ
พ่อมักตัวไหนวะเนี่ย
นะ
พ่อมักตัวไหน
นี่แหละนี่จุดนะตัวแรกเลยนะ
42
ตัวไหนพ่อ
เนี่ยตัวนี้คือตัวเรียนเลยนะ
อืม
พ่อมากตัวนี้เลย
342
โอ
342
้
นี่คือตัวเด่นเลย
ครับผม
เป็นเลขจับสูตรเนาะพ่อ
แม่น
เป็นเลขสูตรถูกมาแล้ว5 งวดนะฮะสูตรนี้
นี่แล้วก็เล่นอยู่กับพันธุว่านั่นเขาก็ซื้อหาว่าสองตัวก็ซื้อนี่แล้วนี่ ซื้อ42บ่
ครับ
ครับ
ซื้อ34 43เป็นสี่ละเท่านี้แล้วซุ่มตัวเน้นมันออกไปนี่คือตัวเน้น
อืม กะวงกลมไว้ก็ได้เด้อพ่อ
ครับผม
เนี่ยถ้าตัวเน้นตัวนี้
ตัวนี้เนาะก็กลมไว้
เนี่ยตัวเน้นคือตัวนี้
42 43นี่คือเด้เนาะ
อื
เนี่ย
ม
43คืองามงาม
เท่านี้แหละซุ่มมันก็เป็นตัวร่องไป
อืม
ครับผมโอ้พ่อเน้นมาให้เลยนะครับ
หันมาทางพี่ใน
เท่านี้แหละ
ขออนุญาตหันนะครับพ่อ
โอปอ
FC ตาลาย <laughs> อ่ะ
นี่เท่านี้แหละ
นะครับ นี่นะครับผม คือเป็นเลขสูตรของคุณพ่อนะครับถูกมาแล้ว5 งวดงวดนี้งวดที่6นะพ่อเนาะตั้งแต่71มาเลยใช่ไหมครับพ่อ
แม่น 71
คุณพ่อหยังเนาะคะเนี่ย ให้เอิ้นว่าจังใด
พ่อนิรนาม
พ่อนิรนามว่าสิเนาะ
เพราะว่าพ่อไม่เปิดเผยคือพ่อไม่อยากดัง คุณพ่อไม่อยากดังดีกว่า
พ่อบ่อยากดังติพ่อ
ครับผม ครับ
<laughs> พ่อว่าฮือว่าซั่น
ดูสถิติเก่านะครับต้นไม้ครับเขียนใส่ต้นไม้ไว้
โอ้พ่อเขียนใส่กกไม้ไว้บ่ค่ะ
บ่บ่ได้เขียน
นั่นน่ะ
สมุยบ่ได้เขียนแล้วว่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้เขียนแล้วสมัยก่อนนะเขียนประจำ
กับพี่น้อง
ครับ
สมัยก่อนพอได้มาเอาเลขก็มาเอาอยู่ต้นนี่แหละต้นยู
ยามเพิ่นอัน
ใช่
คานี่แหละ
นั้นได้เพิ่นเขียนใส่กกไม้ไว้จังซี่ล่ะค่ะ
ครับก็ลองพิจารณาดูนะครับเนาะ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
เขียนใส่กกไม้ไว้จังซี่เนาะ
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของคุณพ่อนะครับเนาะก็ลองพิจารณาดูนะครับ
งวดที่แล้วพ่อบ่ได้เขียนบ่ค่ะ
คุณพ่อไม่อยากดังนะครับผมครับเข้ามาแล้ว
อ๋องวดที่แล้วบ่ได้เขียน
5 งวดนะครับ FC นะก็ลอง ถ้าชอบแนวทางของพ่อนะครับครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
เขียนไว้จังซี่ล่ะ เพิ่นย้านเพิ่น